ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพับเหรียญโปรยทานลูกเต๋านะคะ ลำดับแรกเลยตัดริบบิ้นเป็นสี่เส้นนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร โดยเราจะตัดเป็นแหลมๆแค่ฝั่งเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นปกติค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการ ต่อริบบิ้น สองอันเข้าด้วยกันนะคะ แต่เราจะสลับข้างกันนะคะ โดยฝั่งนึงจะใช้ด้านธรรมดา ส่วนอีกฝั่งนึงจะใช้ด้านสีขาว เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นด้านเดียวกันเนาะ อ่า เอาเส้นนี้นะคะ พับเส้นนี้ค่ะ พับเส้นนี้เข้ามา พับลงมาค่ะ ทำตามเลยนะคะ จากนั้นสอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะ สองฝั่ง สีเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ทั้งสองเส้นเลย เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับลงมาเส้นนี้พับไปทางด้านซ้าย เส้นล่างพับขึ้นบน แล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นเหมือนกันในลักษณะอย่างนี้สองเส้นนะคะ แล้วก็เอาทั้งสองเส้นเนี่ยมาประกบกัน ไม่ใช่สิ มาต่อกันแบบนี้นะคะ โดยฝั่งขวานะคะ เราจะเอาเส้นขอบนะคะขัดทางด้านล่างของเส้นที่สอง แต่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะเอาขัดทางด้านบนของเส้นที่สอง จากนั้นนะคะ เราจะทั้งสองเส้นนี้มาขัดกันค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาขอบทางด้านขวาขัดทางด้านล่าง ขอบทางด้านซ้ายขัดทางด้านบน และเอาสองเส้นนี้ขัดกันค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หลังจากทำครบสามรอบแล้วนะคะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้ เราก็นำเหรียญที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านขวา เส้นขอบนะคะ ขัดข้างล่างค่ะ เส้นที่อยู่ด้านซ้าย ขัดกันทางด้านบน นะคะ แล้วก็เอาสองเส้นนี้มาขัดกันค่ะ แล้วก็ดึงช่วยดึงนิดนึง เป็นการจัด ให้เหมือนสี่เหลี่ยมมากขึ้น นะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมอีกหนึ่งรอบละกัน อย่างนี้ค่ะ ขัดทางด้านล่างนะคะ เส้นขอบ และทางด้านซ้ายมือนะคะ ขัดทางด้านบนของเส้นที่สอง แล้วก็เอาสองเส้นที่ได้มาขัดกันค่ะ จากนั้นก็จัดนิดนึง จากนั้นนะคะก็จะเป็นการสอดเก็บ ริบบิ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้เป็นลูกทรงสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยนี่ ริบบิ้นจะมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สอดตามแนวเลย แล้วก็จับมาดูอ่ะตรงนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็สอดเข้าตรงตามแนวมันเลย ตรงนี้ค่ะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ส่วนตรงนี้มาแนวนี้เราก็สอดตามแนวเลยค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะ สอดเก็บค่ะ แล้วก็ดึง จัดให้ตรึงนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วก็สอดเก็บอีกค่ะ ขั้นตอนสอดเก็บนี่คงไม่ยากนะคะ ถ้าเราทำมาเป็นลูกได้แล้ว เพราะว่ามันจะตามแนวเลย เราก็สอดตามช่องไปเลยนะคะ ง่ายๆ สอดเก็บเลยค่ะ วันนี้เสียงดังนิดนึงเนาะ outdoor นอกบ้าน นะคะ พอเราได้ตามที่ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ สามารถ ลองทำตามกันได้เลยนะคะ ใช้ริบบิ้นน้อยแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ